ไม่ทนแล้วใหม่ดาวิกาประกาศเตรียมฟ้องเกรียนหาเงินช่วย ใหม่ดาวิกานักแสดงชื่อดังกำลังเผชิญกับกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ที่ส่งผลกระทบต่อเธออย่างมาก เกิดประเด็นแบนแม่หยัว ซึ่งทำให้เธอตัดสินใจออกมาแสดงความรู้สึกบนแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ด้วยการทวิตข้อความตัดพ้อถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่เธอพยายามจัดการกับกระแสที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีผู้คนบางส่วนที่ใช้คำพูดซ้ำเติมและด่าทอเธอในสื่อออนไลน์ทำให้ใหม่ดาวิกาตัดสินใจดำเนินคดีตามกฎหมายกับเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาละเมิดเธอเป็นการยืนยันถึงความตั้งใจในการปกป้องสิทธิและศักดิ์ศรีของตนเอง โดยใหม่โพสต์ข้อความว่าทุกคนใหม่ปรึกษาค่ะใหม่กำลังคิดว่าใหม่ควรจะฟ้องคนที่ด่าใหม่เกินเหตุดีไหมคะ แล้วใหม่จะเอาเงินทั้งหมดมาช่วยเหลือสัตว์ ใหม่ไม่เคยฟ้องมาก่อน ส่วนตัวไม่อยาก แต่ครั้งนี้คนรอบตัวขอให้ใหม่พิจารณาเรื่องนี้ ทุกคนว่าไงดีคะ พี่รู้ว่าแฟนคลับพี่อึดอัดมากๆ แต่หลายครั้งพี่ขอโทษนะที่พี่ไม่เคยลงมืออย่างจริงจัง เพราะพี่คิดเสมอว่าการนิ่งเงียบจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด พี่ไม่ได้มีทนายที่ช่วยเหลือในตอนนี้พี่กำลังมองหาอยู่ยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ หาเงินมาช่วยสัตว์กันนะคะ และยังบอกอีกว่าฝากพี่ๆน้องๆใจดีส่งให้หน่อยนะคะ แคปโพสต์ที่คิดว่าด่าแรง DM มาที่ IG ใหม่ดาวิกาขอบคุณค่ะค่ะบางครั้งการดราม่าก็ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีขอบเขต ไม่มีการยับยั้งชั่งใจนะคะ จึงทำให้เกิดผลกระทบและความเสียหายต่ออีกฝ่าย ซึ่งถ้าอีกฝ่ายมีความอดทนยาวนานก็แล้วไป แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทนขึ้นมา มันก็จะเป็นเรื่องราวกันไปใหญ่ เช่นเดียวกันกับใหม่ดาวิกานางเอกสาว เธอออกมาได้บอกว่าเตรียมที่จะฟ้องกับคนที่ด่าทอเธอนะคะ ก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าในที่สุดแล้วเธอจะฟ้องจริงหรือไม่นะคะ หรือเป็นการแค่ข่มขู่เท่านั้น อย่างไรเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับคนที่ชอบดราม่านะคะขอให้มีขอบเขตมีความยับยั้งชั่งใจ เพื่อไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหายจนเกินไป ไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะถูกฟ้องหรือดำเนินคดีได้ค่ะ